สวัสดีค่ะ สวัสดีสงกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ วันนี้ก็สิมากินตำซั่วนะคะ ตำแตงเนาะ ใส่ขนมจีนเนาะค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องกินแซบหม่องนัวสาวบุรีรัมย์จ้า เป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเนาะจ้าเนาะ สงกรานต์ก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะ อยู่บ้านคือเก่าค่ะ อากาศร้อนๆ อยู่เถียงนาหน่อย คิดอยากตำแตงคุณแม่ ฝีมือเจ้าของ แม่ลาวปลูกแตงปลอดสารพิษค่ะ เก็บมาไว้ หวาน กรอบดีค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ มื้อนี้ฝนคือสิบ่ตกดอกค่ะ อากาศอ้าวอยู่ กินผู้เดียว เอิ้นไผกินก็บ่กินนำ <laughs> ก็แซ่บไปหยัง แซ่บเนาะค่ะ ซื้อขนมจีนมา ตอนแรกว่าสิตำแต่ขนมจีน ตำแต่ข้าวปุ้นอย่างเดียว แตง คุณแม่ลาวปลูก ส่วงค่ะ เมื่อวานก็ฝนตก ชุ่มฉ่ำค่ะ มันสีเอาๆ เขาเจ้าก็ม่วนกันตึมๆ อยู่ล่ะ รถแห่ <laughs> รถแห่แล่นผ่าน ยามม่วนกะให้ทุกท่านม่วนเนาะค่ะเนาะ แมงวันแมงวี่นี่หลายค่ะ แซ่บดีค่ะพี่น้อง เป็นคนมักส้มตำ มื้อใดบ่ได้กินเนี่ย เหมือนชีวิตขาดอะไร ไม่ได้กินปลาแดก <laughs> มะเขือเทศ แม่เราปลูก มะเขือเทศปลอดสารพิษค่ะ แตงปลอดสารพิษ เขาเจ้าขี่รถเล่นสงกรานต์ โอ้ย เหงื่อแตกพลั่กๆ เลยค่ะ แซ่บค่ะ <laughs> เอาละค่ะพี่น้อง พักยกซะก่อนค่ะ กินผู้เดียวค่ะ เป็นไง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยค่ะ ในช่องกินแซบหม่องนัวสาวบุรีรัมย์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ สวัสดีค่ะ